สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคำนวณหวย ลาวสตาร์ประจำวันที่สี่นะคะ ก่อนรับชมอ่านคำเตือนกันก่อนนะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หากชื่นชอบในการคำนวณหวยของเราก็สามารถแอดไลน์ไป สอบถามหรือพูดคุยกันได้นะ มีกลุ่มแนวทางนะคะ มีคนแนะนำนะ มา ลาวสตาร์วันที่สี่ ผลวันที่สามเป็นหกหนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้า หกหนึ่งหก แปดเก้า หนึ่งหก แปด เก้า แปดเก้า โอเค เจ็ดเจ็ด แปดสี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้าสอง โอเค สูตรแรกจะได้ เลขเจ็ด มาเป็นเลขเด่นนะ ว้าว สี่ สี่ มาสูตรที่สองเป็นแปด เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ โอเค แค่สอง เจ็ดสี่ เจ็ด หนึ่ง ได้หนึ่งโอเค เลขสี่ตัวเด่นจะเป็นเจ็ดแปดสองหนึ่งนะทุกคน ชอบเลขไหนก็ลองเอาไปตามดูไปรูดดูได้นะ เราทำแค่เฉพาะเลขสองตัวเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยากได้เลขสามตัวลองเอาไปจับดูได้นะ เอาไปเต็งโต๊ะกันดูได้นะทุกคน อันนี้จะเน้นสองตัวเท่านั้น หนึ่ง สองหนึ่งโอเค นี่นะ เด่นจะได้ประมาณนี้นะทุกคน มาลองกันไว้ก่อน สี่ ศูนย์ เจ็ดหก สองศูนย์ สองสี่ แปดศูนย์โอเค ลองก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ชอบเลขไหนลองไปตามดูกันได้นะ ไปรูดดูได้นะ ขอให้โชคดีค่ะ